สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ teacher มีแนวทางสำหรับนักเรียนเพื่อการเรียนรู้จากที่บ้าน มาฝากนักเรียนทุกๆคนกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าอย่างแรกต้องเตรียมอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ นักเรียนต้องเตรียมพื้นที่ มองหาพื้นที่ในบ้านของนักเรียนนะคะ ที่สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบาย และมีสมาธิ ต้องเป็นพื้นที่แยกจากพื้นที่ผ่อนคลายของนักเรียนนะคะ และแนะนำว่าควรออกห่างจากหน้าจอโทรทัศน์ หรือสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจอื่นๆ การนั่งเรียนออนไลน์นานๆ มักจะทำให้หนูๆใจลอยกันใช่ไหมคะ เมื่อต้องสัมมนาผ่านเว็บไซต์ต่างๆ การจดบันทึกจะทำให้หนูๆมีใจจดจ่อกับเนื้อหา การจดบันทึกจะช่วยหนูได้มากๆเลย ต่อมานะคะ นักเรียนต้องมีการวางแผน โดยแจกแจงความสำคัญมากที่สุดไปหาความสำคัญที่น้อยที่สุด ดังนั้นการวางแผนล่วงหน้าจะช่วยเราได้เยอะมากเลยค่ะ ซิลเดน ลองนำไปใช้ดูนะคะ ต่อมานะคะ ลดสิ่งที่จะเบี่ยงเบนความสนใจลง หนึ่งนะคะ ใช้ประโยชน์จากการจินตนาการและนึกภาพว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่บ้าน สอง เก็บโทรศัพท์ของนักเรียนนะคะ ให้ห่างจากตัวเอง หากจำเป็นอย่ากลัวที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ และสามนะคะ สมัครใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนออนไลน์ สิ่งเหล่านี้จะช่วยหนูได้มากๆเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนออนไลน์นานๆ teacher เชื่อว่านักเรียนเริ่มเบื่อกันใช่ไหมคะ ดังนั้นการเปลี่ยนบรรยากาศเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ซิลเดน ถ้าหนูรู้สึกเบื่อหรือเมื่อยล้านะคะ นักเรียนลองเดินเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ หรืออาจจะไปดูชมนก ชมไม้ ต้นไม้สีเขียวๆ บรรยากาศข้างนอกนะคะ หรืออาจจะนั่งพักก่อนสักห้านาทีก็ได้ แล้วค่อยกลับมาเรียนต่อ อันนี้จะช่วยให้หนูรู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้นเลย ลองนำไปใช้ดูนะคะ และหากเจอบทเรียนที่ยาก ที่มีคำถามไม่เข้าใจในบทเรียนนั้นๆ นักเรียนอย่าฝืนทำต่อนะคะ ให้นักเรียนถามคุณครู ถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรืออาจจะปรึกษาเพื่อนๆนะคะ การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เป็นสิ่งที่เราควรต้องทำนะคะ student หากไม่เข้าใจคำถาม หรือต้องการคำตอบจากคุณครู ให้นักเรียนถามคุณครูณตอนนั้นนะคะ จะช่วยให้หนูเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น การจดบันทึกก็เช่นกันนะคะ ลองใช้สมุดบันทึก เพื่อติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนดูซิ หรืออาจจะจดคำถามที่นักเรียนอาจต้องการคำถามจากคุณครูนะคะ เกี่ยวกับบทเรียนที่ได้เรียนในตอนนั้นนะ ลองลองจดบันทึกซิว่าสิ่งที่เราเรียนวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ หรือสิ่งที่เราเรียนสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวัน ลองจดกันบ้างนะคะ ต่อมานะคะ การเรียนที่บ้านเนี่ยอาจเป็นเรื่องที่ยาก แต่สามารถทำได้อย่างแน่นอนที่เชื่อเชื่ออย่างนั้น การเรียนรู้ทางไกลช่วยเสริมสร้างทักษะที่ใช้ได้นะคะ ตลอดชีวิต เช่น การบริหารจัดการเวลา และพลังงานการพึ่งพาตนเอง ในการคิดแบบสร้างสรรค์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ student Teacher มีแนวทางการเรียนออนไลน์จากที่บ้านทำมาให้หนูแล้วนะคะ ลองกลับนำไปใช้ดูนะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ